ซื้อสตรอเบอรี่กล่องใหญ่180 บาท น่ากินมาก
เสลมคุมนี่จะทาน
ไม่เคยปลูก เอาไปลองดู
คล้ายๆกับบวบเรานี่แหละแต่อย่าให้มันโดนแดดเยอะ
ตอนนี้มาแวะดูที่ซื้อของฝากตรงทางขึ้นเขาค้อนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวจะถ่ายแบบบรรยากาศให้ดูนะ ที่นี่มีแบบร้านหลายร้านเลยนะ อันนี้มาแวะที่จุด พักรถตรงทางใกล้ๆเขาค้อนะคะ ของน่ากินเยอะมาก อะโวคาโดโลละแค่50มีผักหวานด้วย หวาน อยากได้อะไรก็บอกนะแม่ อยากซื้ออะไรไปกินก็บอก
โลหนึ่ง300
ซื้อยอดฟักแมวไปฝากนายจำลองนะ พา ดักลาดมา ของฝากเยอะมาก กล่องละ40 บาท สตรอเบอรี่ มี ที่จอดรถเยอะ แล้วก็มีแบบพวกร้านกาแฟ เดินชม ของฝากเยอะมาก มีพวกแบบมะขาม อะโวคาโด ผลไม้อบแห้ง นี้มากัน วันที่ 19 นะคะ คนก็ ค่อนข้างเยอะแล้วนะ 19 ธันวา เนี่ยแม่อยากได้ยอดฟักแมว ราคามี เบบี้แครอทถุงละ50ได้เยอะด้วย แล้วก็ นี่ ฟักแมวถุงละ50 บาท เดอะนี่ก็ได้แม่เนี่ย เหมือนกันแหละ ยอดฟักแมว
ถุงละ50 บาทถุงละ6 กรัมค่ะยอดฟักแมวมาใหม่ๆนะจ๊ะ
มัน คนในเมืองจะเรียกว่ายอดมะระหวาน นี่แม่อยากกินเอาไปผัด ถุงละ50 บาท
ถุงละ20
ถุงละ20จ้า3ถุง50
แล้วอันนั้น
อันนี้20 บาทเหมือนกัน
ได้เยอะ
เอาอันนี้ถุง
ได้ เอากี่ถุงครับ3 อย่าง 50ใช่ครับ อันนี้ครึ่งโลนะครับ130 120
เอาก่อนที่เรากลับมา
100เดียวขอบคุณมาก ถุงละ50กับพี่ได้ไหม
มีแบบร้านเสื้อผ้าก็มีนะคะ
เยอะแยะเลย
อืม
สตรอเบอรี่อันนั้น100อันนี้180
อืม
ก็มันดู
เดินดูอีกหน่อยแล้วก็เดินกลับละ นี้แกะฟักทอง มีของแบบพวกของฝาก พวกอโวคาโดนี่ก็เยอะนะคะ
ไปปลูก
อันไหน
ไปปลูก
ไม่รู้ มีแบบสีขาวด้วย
อันนี้มันเป็นที่เอาไปปลูก
ครับผม
เป็นถุงยังไง
ลูกฟักแมวเป็นถุง50 บาทครับผม
แม่อยากปลูกเหรอ
เอากบดินไม่ต้องเอาดินกบ
ไม่ต้องเอาดินกบดินกบมันจะเน่า
อ๋อ
อันนี้เอารากมาวางกับพื้นแบบนี้ แล้วก็เอาฟางเอาอะไรกบ
อ๋อ
แสดงคุมนี่จะทาน
ไม่เคยปลูก เอาไปลองดู
คล้ายกับบวบเรานี่แหละแต่อย่าให้มันโดนแดดเยอะ
ของเยอะมาก มีที่พัก เอ้ยไม่ใช่ที่พัก ที่พักรถของฝากเยอะ ตอนนี้นักท่องเที่ยวก็เยอะมากนะคะ เต็มตะกร้าห้าเอ้ยเต็มกระถาง500อันนี้2 กิโลเต็มกระถาง700ของเยอะมาก ใครมาเที่ยวนี่ก็ต้องแวะนะ ได้ของฝากเยอะ มะขามก็ถุงกิโลละ100
อุ้ยกระหล่ำ
ชุด เขาค้อ ที่จอดรถก็มีพอสมควร คนก็แบบเข้ามาเรื่อยๆ พาพ่อแม่พาสามีมาเที่ยวนะคะ นี่ราคามะขาม มะขามหัวหมู แล้วก็มะขาม มีให้เลือกแบบหลายอย่างมากนะคะ เห็นหลายๆร้านก็จะมีแบบ บัวหิมะ มี มะขามแช่อิ่ม ของฝากแบบ เยอะมากๆเลย